วราพร ค่อยๆย่างผ่านหน้าห้องรับแขก เพื่อไปยังห้องทำงานส่วนตัวของพลโทวิชาญ ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อร่างของชายหนุ่มโผล่โพดออกจากห้องกระจกด้านซ้ายมืออุ๊ยคุณอานนท์ อาเตี๋ยว จะกระพบคุณพ่อใช่ไหมครับ คุณพ่อเพิ่งนอนพักผ่อนไปเมื่อกี้เอง ดูเหมือนจะตื่นบ่ายโมงครึ่งทุกวันไม่ใช่หรือ เอ๊ะ ท่านโทรเรียกให้เรามาพบด่วนทำไมท่านหลับไปเสียหรือว่าคุณอานนท์โกหกเราก็ไม่น่าเป็นไปได้ค่ะ งั้นผมไปปลุกให้นะครับโอ้อย่าเลยค่ะ ท่านเพิ่งนอนเดี๋ยวอาก็ถูกด่าเปิงปล่อยให้ท่านนอนพักผ่อนเถอะค่ะบ่ายโมงครึ่งอาจจะมาพบท่าน คุณนายวราพรหันหลังจะกลับอานนท์กลับเรียกไว้เสีย อาเตี๋ยว ผมไม่ได้จะคุยกับอาเตี๋ยวไม่ทราบพอจะว่างไหมครับเนี่ย ว่างสิคะโถคุณอานนท์ก็ งั้นเชิญที่เทอเรสเลยครับ ตรงนั้นลมพัดสบายที่นี่อบอ้าวค่ะ อานนท์เรืองนาม เดินนำออกจากห้องรับแขกชั้นล่าง ทะลุออกเทอเรสด้านข้างๆบ้านพัก ซึ่งเป็นสวนหย่อมร่มรื่นมีน้ำพุเล็กๆและมีน้ำตกจำลองด้วย ทั้งสอง นั่งห่างกันเล็กน้อย บนระเบียงเทอเรส อา ระยะนี้ดูคุณพ่อเงียบๆชอบกล และท่าทางหงอยเหงาด้วยท่านเป็นอะไรนะบอกผมหน่อยสิเอ๊ะอาก็ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบจริงๆหรือว่าไม่อยากบอกผมครับเออ อาเตี๋ยว ถ้าอาเตี๋ยวไม่บอกเรื่องคุณพ่อผมก็จะไม่บอกเรื่องของอาถาวรเหมือนกัน สาวแบงค์คนนั้นที่ไปกับอาถาวรเป็นใครฮะ คุณอรุณต้องบอกนะอานะ ครับบอกแน่ๆ เราต้องแลกข่าวสารกันยังไงล่ะ ไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบแบบยื่นหมูยื่นแมว วราพรไม่ยอมยื่นแมวจะเอาแต่หมูฝ่ายเดียว มันอยู่แบงก์กรุงเทพไว้ผลกล้าวมวยใช่ไหมอานนท์ ผมไม่บอกหรอกครับ ถ้าอาเตี๋ยวไม่พูดเรื่องคุณพ่อผมขอตัวพักผ่อนนะครับเดี๋ยวก่อนตกลงค่ะคุณอานนท์เราแลกข่าวสารกัน รัฐศาสตร์บัณฑิตหนุ่มไฟแรงยิ้มออกมา นี่คุณพ่อเป็นโรคโคแก่อยากจะกินหญ้าอ่อนใช่ไหมครับก็ทำนองนั้นนะคะ อาเตี๋ยวก็หามาป้อนคุณพ่อสิ ความจริงไม่ถึงกับหามาป้อนอะไรหรอกค่ะเพียงแต่ท่านมีอารมณ์บ้างตามภาษาหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบกว่าไม่ใช่หรือคะ ผมทราบดีครับ และคุณแม่ของผมท่านก็หมดสภาพเพราะท่านเป็นอัมพาต และคุณพ่อท่านก็เครียดจากงานการ ย่อมหาทางออกทางนี้แต่ที่แล้วมาท่านไม่เคยหลงใหลกับเรื่องนี้นี่ แล้วก็แล้วกันไปไม่ใช่หรือครับ ทำไมงวดนี้ ท่านหลงไหลจริงๆค่ะเป็นเดือนๆมาแล้ว ผู้หญิงคนนั้นถ้าจะมีเสน่ห์เต็มที่กำลังเอาการอยู่ค่ะอืมผมชักอยากเห็นหน้าจังผู้หญิงคนนั้น ซึ่งที่ทำให้คุณพ่อกินไม่ได้นอนไม่หลับเสียมวยตอนแก่ถ้าจะสวยมากสินะ สวยมากค่ะมีเสน่ห์ด้วยยิ้มก็สวย งั้นบอกชื่อผมสิครับเราแลกเปลี่ยนกันตามสัญญา วราพรหน้าเสีย คุณอานนท์ได้โปรดเถอะอย่าอาถึงกับบอกชื่อผู้หญิงคนนั้นเลยเอาเป็นว่าท่านยังคิดถึงก็เป็นข้อมูลที่เพียงพอแล้วอีกอย่างหนึ่งอะไรครับ คุณอานนท์เป็นสุภาพบุรุษไม่ควรรู้จักชื่อผู้หญิงที่เป็นทางผ่านของท่าน อาว่าจะทำให้ผู้หญิงคนนั้นเสียหายและเสียภาพพจน์ไปเลย งั้นเป็นผู้หญิงที่ผมรู้จักใช่ไหมครับ อาจจะรู้จักและอาจไม่รู้จักก็ได้ได้โปรดเถอะนะคะอย่าให้อาบอกชื่อหล่อนเลยมันไม่เหมาะอย่างที่อาว่ามาอืม ก็ได้ครับ แล้วจะแก้ยังไง ให้คุณพ่อเป็นคนไม่เงียบขรึมเช่นเวลานี้ เพราะตลอดชีวิตท่านเป็นคนร่าเริงคุยสนุกชอบเรื่องตลกโปกฮาคุยกับผมด้วยลื่นเริงครื้นเครงทั้งนั้น เวลานี้ท่านเปลี่ยนไปหมด คุณนายวราพรถอนใจเฮือกใหญ่ อาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ คิดกับอาถาวรจนหัวระเบิดอยู่แล้ว ก็ไม่มีทางออกให้ท่าน งั้นแสดงว่าผู้หญิงคนนั้นไปมีใหม่แล้วใช่ไหมค่ะว้า รักหญิงต้องห้ามเวรกรรมของคุณพ่อจริงๆอาคิดแบบนั้นนะคะเอาละค่ะคุณอานนท์บอกอาที่เถอะ ว่าอาถาวรติดพันกับสาวแบงค์ ไหนชื่ออะไร ก่อนที่อานนท์จะทันได้เอ่ยอะไรออกมาอย่างหนึ่ง วรพร รีบดึงโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดปุ่มนิดนึง แล้วกรอกคำพูดลงไป ฮัลโหลดิฉันวราพรค่ะ แนบมือถือกับหู พูดค่ะค่ะสองสามคำแล้วนิ่งฟังครู่หนึ่งจากนั้นรีบลดเสาอากาศลงหันบอกอานนท์เสียงรัวเร็วปรืออามีธุระด่วนแล้วอาจจะมาคุยเรื่องนั้นอย่าผิดสัญญานะคะ อานนท์ถอนใจโล่งอกโดยอัตโนมัติครับครับไปก่อนละค่ะ หล่อนพาเรือนร่างเจ้าเนื้อออกไปจากที่แห่งนั้น พอรับร่างของเมียนายทหารคนสนิทของพลโทวิชาญ ชายหนุ่มพึมพำเบาๆ บาปบุญคุณโทษเนี่ยมีจริงด้วย แกหมายถึงใครเขาหันความไปทางเสียงนั้น คุณพ่อ เมื่อกี้เห็นคุณพ่อหลับไม่ใช่เหรอ พลโทวิชาญซึ่งอยู่ในเครื่องแบบนายทหารเต็มยศเดินเข้ามาหาบุตรชายด้วยสีหน้าเคร่งขรึมพ่อถามว่าที่แกพูดหมายถึงใครอาเตี๋ยวสิครับบอกยิ้มยิ้ม แต่ผู้เป็นพ่อไม่ยอมยิ้มยอมหัวด้วยยังไงแกลองว่ามาสิ พ่อไม่ชอบอะไรมันคลุมเครือก็อาติ๋วหาเรื่องคุณพ่อต้องกลุ้มอกกลุ้มใจมาจนทุกวันนี้ เวลานี้อาติ๋วโดนบ้างละสิ แกหมายความว่าถาวรมีเมียน้อยกันเหรอ ทำนองนั้นหรอครับ แกกำลังจะบอกติ๋วเรื่องนี้เหรอคงไม่หรอกครับ มันไม่ใช่วิสัยของผม อานนท์ พ่อได้ยินที่แกสนทนากับติ๋วหมดนะแกยื่นหมูยื่นแมวกันนี่ว่า ผมไม่ได้ยื่นหมูแมวเป็นๆให้อาติ๋วหรอกหมายความว่าอย่างไร ผมว่าใช้ชั้นเชิงสิครับ แกนึกว่าติ๋วมันโง่งั้นเหรอไม่รู้ล่ะผมก็เล่นเหลี่ยมของผม แต่ให้ผมบอกตรงๆไม่ทำหรอก อาติ๋วยังไม่ยอมบอกชื่อผู้หญิงคนนั้นที่คุณพ่อหลงไหลเลย อานนท์พ่อขอร้องเรื่องนี้นะอย่ายุ่งกับพ่อได้ไหมได้ ถ้าพ่อไม่กลายเป็นคนละคนเช่นเวลานี้ บอกแล้วไงว่าเรื่องของพ่อ หมายความว่าคุณพ่อจะช่วงชิงเอาผู้หญิงต้องห้ามคนนั้นมาใจชมอีกงั้นเหรอ ถามเสียงดังขึ้นอานนท์ แกเลิกพูดเรื่องนี้ไม่งั้นพ่อจะไม่พูดไกลอีกต่อไป เขาถอนใจลึกๆยาวๆก็ได้ครับผมจะเลิกพูดเรื่องนี้แต่ผมเป็นห่วงสุขภาพจิตของคุณพ่อนะครับ มันเรื่องของพ่อนะแกไม่ต้องยุ่งว่าแต่แกเหอะนี่จะเอาไงกันแน่วะปลัดอำเภอก็ไม่ไปสอบเนติบดีก็ไม่สอบนายทหารพระธรรมนูญก็ไม่เอา จะเอาไงกันแน่วะบอกมาสักสักคำสิ ผมไม่ชอบเป็นข้าราชการพ่อก็รู้ เป็นข้าราชการมันเสียหายตรงไหนทำไมแกถึงไม่ชอบล่ะ เฮ้ย ถอนใจเฮือกใหญ่ ตาจ้องไปที่น้ำตกจำลอง เหตุผมไม่ชอบข้าราชการเพราะ ข้าราชการไทยยึดติดแน่นอยู่กับคำว่ากูเป็นนายประชาชนซึ่งความจริงมันไม่ถูกเลยแต่เพราะว่าถูกที่สุดนะ ข้าราชการคือนายประชาชนไม่งั้นเขาจะเรียกว่าเจ้านายเลย คิดบอกพ่อไม่ถูกเลยผมจะบอกให้นะครับนายที่แท้จริงคือประชาชนสิครับประชาชนเสียภาษีจ้างข้าราชการมาทำงานให้ จ้างคุณพ่อมาเป็นทหารเพื่อให้ไปตายแทนให้ไปรู้ของชาติแบบนี้คุณพ่อยังคิดว่าทหารเป็นนายอยู่อีกหรือครับไม่รู้เว้ย พ่อไปไหนเห็นประชาชนยกมือไหว้พ่อก่อนนั่นแสดงว่าประชาชนยอมรับว่าพ่อเป็นนาย คิดแบบนี้นะสิครับประเทศเราถึงได้ไม่เจริญ ผมจะบอกให้นะครับ ประเทศที่เขาเจริญแล้ว เขาจัดข้าราชการหรือข้ารัฐการเป็นผู้รับใช้และเป็นผู้ให้บริการทั้งนั้น ไม่ได้ให้มาเป็นนายประชาชนเด็ดขาดอย่างที่ญี่ปุ่นและอังกฤษเป็นต้นพอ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 พูดเรื่องนี้ทีไรแกกับพ่อต้องอยู่คนละฝั่งทุกทีเอาเป็นว่าแกจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นนอกจากจะปลอไปปลอมาเป็นผีเสื้องั้นเหรอ ผมจะสมัครผู้แทนงวดหน้าครับฮะแกว่าอะไรนะ ผมจะสมัครสสงวดหน้านี้ อานนท์นี่นี่แกจะบ้าหรือไงวะ พลโทวิชาระเบิดเสียงขึ้น พ่อพูดอย่างนี้คล้ายกับว่าเกลียดผู้แทนอย่างนั้นแหละ ใครๆก็เกลียดผู้แทนทั้งนั้นแหละทะเลาะกันแย่งเก้าอี้รัฐมนตรีกันว่ากันไปว่ากันมาพอ บ้านเมืองที่เจริญแล้ว และมีผู้แทนนะครับมีทะเลาะกันทั้งนั้นเพราะต่างคนต่างความคิด จะมีแต่ประเทศที่ล้าหลังอยากรอบๆบ้านเราเท่านั้นแหละที่ผู้แทนไม่ทะเลาะกัน เพราะไม่มีผู้แทนจะให้ทะเลาะ ทหารรวบอำนาจหมด ตรงนั้นสิวะแกไม่เห็นเลยเวลามีปฏิวัติทุกอย่างเงียบสงบที่สุดไม่เห็นบ้านเมืองวุ่นวายเลย แล้วใครคบกับเราไหมครับตอนมีปฏิวัติทำไมจะไม่มีจีนพม่า รับรองการปฏิวัติของเราโธ่พ่อนะพ่อสองประเทศนี้รับรองผมอยากจะร้องไห้สามวันสามคืนพ่อแกตายไงเหรอวะเปล่า ล้อให้กับประเทศที่รับรองนะสิ เผด็จการเต่าล้านปีนะสิ ถามพ่อสักคำเถอะ ทุกวันนี้ที่ประเทศชาติเราเจริญนะ เราส่งสินค้าไปขายให้ใคร ที่ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำ จนทำให้ประเทศเราเจริญมั่งคั่งในแถบนี้พอไม่สนการเมืองเว้ย พอเป็นทหารอาชีพสนเรื่องการทหารเท่านั้นเกลียดแม่งฉิบหายในการเมือง อานนท์ยังใจเย็นอยู่ผมจะบอกให้นะครับตลาดการค้าที่สำคัญที่สุดของเราคืออเมริกา จากนั้นก็พวกยุโรปทั้งนั้นแล้วก็มาญี่ปุ่นถ้าสามกลุ่มใหญ่ๆนี้ไม่รับรองเราเสียแล้ว ประเทศเราตายทันที งั้นแกว่าทหารอย่างพ่อไม่ดีนะสิเว้ย ดีสิครับโดยเฉพาะคุณพ่อไม่ดีอย่างไรคุณพ่อเลี้ยงผมส่งเสียจนจบการศึกษา ก็เพราะมีอาชีพทหารแต่บทบาทของทหารที่เราแล้วมามันไม่เหมาะสมเท่านั้น ไม่เหมาะยังไง เสียงง่วน ทหารเป็นกลไกอย่างหนึ่งของรัฐไม่ใช่เป็นผู้กำหนดทิศทางของรัฐ ก็โปรแทนมันโกงกินนี่วะ ทหารก็ต้องเข้าไปจัดการ พ่อพูดกันด้วยเหตุผลนะครับ นี่ยังไม่มีเหตุผลเองหรอวะ ทหารไม่โกงกินนะครับยึดทรัพย์ในทหารใหญ่ที่มีฉายา ไม้ผ้าขม้าแดงไงกี่พันกี่หมื่นล้านนั่นมันในอดีตโอ้ย ก็ไหนว่าพ่อว่าทหารดีไงล่ะครับ อานนท์นี่นี่แกจะหาเรื่องกับพ่อไปถึงไหนกันเนี่ย พ่อครับสสไม่ได้เลวไปเสียทุกคน ส่วนใหญ่เขาดีๆกันโดยเฉพาะสสหนุ่มขึ้นลูกใหม่พ่อดูในทีวีสิมีรวมการทั้งนั้นสสเก่าบางคนนั้นมันก็น่าเบื่อน่าชังจริงๆไม่เลิกเอาพ่อเกลียดทั้งนั้น ที่เกลียดพ่อสสเข้ามาคุมทหารใช่ไหมล่ะไม่รู้เว้ยพ่อถึงเวลาแล้ว ที่ทหารควรกลับเข้ากรมกองยอมเป็นกลไกอันหนึ่งของรัฐเสียเถอะ เรื่องการเมืองต้องให้นักการเมืองแก้ ทหารมีหน้าที่ป้องกันประเทศกับพัฒนาประเทศชาติเป็นดีที่สุดไม่รู้เว้ย มีปฏิวัติอีกเมื่อไรพ่อเอาด้วยคน งั้นก็เตรียมนองเลือดกันผมจะออกหน้านำประชาชน ต่อต้านการปฏิวัติให้ถึงที่สุด ให้มารู้ไปว่า พลังของมวลชนมันจะต่อสู้กับเผด็จการไม่ได้ อานนท์แกมาลูกพ่อทำไมไม่มีเลือดพ่อสักหยดเดียววะ ผมลูกพ่อเลือดพ่อแต่ความคิดประชาธิปไตยครับ พ่ออย่าลืมสิการปกครองระบอบประชาธิปไตยคือการปกครองในระบอบที่ดีที่สุดในโลก ผมขอเสียทีเสียที่ว่าการปฏิวัติล้มล้างเป็นทางเลือกสุดท้าย ขอทำไมวะ ทางเลือกสุดท้ายต้องประชาชนตัดสินอนาคตของประชาชนเองสิครับ เฮ้ย รู้งี้พ่อไปส่งแกไปเรียนรัฐศาสตร์รัฐศาสตร์ก็ดีละเรียนมาแล้วก็ขัดความรู้สึกนึกคิดของพ่อ ผมภูมิใจครับที่ผมเรียนรัฐศาสตร์การปกครอง มันทำให้ผมรู้ว่าบ้านเมืองเราจะต้องทำอย่างไรจึงจะเจริญกว่านี้ แกคนเดียวทำอะไรได้ ต้องทำได้สิครับพ่ออย่างน้อยผมคนหนึ่งละ ที่มีส่วนทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น เพราะผมจะทำงานด้านการเมืองจนหัวจะลงหลุม พลโทวิชาญถอนใจเฮือกใหญ่ทำไมนะ แกถึงได้ขัดกันกับพ่อในเรื่องของหลักการขอร้องเหอะอานนท์ อย่าเล่นการเมืองเลยพ่อเกลียดมากๆอย่าแกรับราชการอะไรก็ได้ เอางี้กับพ่อ ถ้าจะผมรับราชการตำรวจทหารหรือเป็นปลัดอำเภอ พ่อต้องบังคับสิ่งนั้นให้มันถูกต้องตามหลักการ บังคับอะไรของแกวะ ถามเสียงเหิมขึ้นอีก ตำรวจจะต้องไม่รีดไถประชาชน ยอมรับประชาชนเป็นนายทหารก็เหมือนกันต้องไม่ยุ่งกับการเมืองโดยเด็ดขาด ยอมเป็นกลไกอันหนึ่งของรัฐแต่โดยดี ปลัดอำเภอก็จะต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนอย่างแท้จริงเสาร์อาทิตย์หัดอยู่ติดอำเภอเสียบ้าง เวลาไฟไหม้หรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จะได้มีฝ่ายปกครองไปสั่งการบ้าง นี่ไม่เคยเห็นแม้เงาปลัดอำเภอเลย แกจะเอาอะไรกับบ้านเมืองนักหนาวะมันเป็นของเราคนเดียวเสียเมื่อไหร่เล่า กระแทกเสียงลงไปอีกหน้าเคร่งเครียดนะพ่อ เรายุติการพูดเรื่องนี้ชั่วคราวเถอะครับ เพราะถึงยังไงผมก็สมัครสสงวดหน้านี้ ตอนนี้ผมจะเข้าพื้นที่ให้หนัก ทำไมแกต้องให้พ่อเป็นห่วงแกนะอานนท์ ก็ไม่ต้องห่วงสิครับ คิดซะว่าผมกำลังทำงานอะไรสักอย่างที่พ่อชอบ แต่พ่อพ่อชอบแกต้องเป็นนายทหารพระธรรมนูญสิแกหัวดีอยู่แล้วต้องสอบเข้าได้ ไม่หรอกครับประชาชนตาดำๆกำลังต้องการความช่วยเหลือจากผมอยู่ ผมไปก่อนนะครับพ่อนัดเพื่อนไว้จะไปจัดการเรื่องชาวบ้านถูกรังแก อานนท์ยกมือไหว้ผู้บังเกิดเกล้าแล้วเดินดุ่มๆออกจากบ้านพักไป พลโทวิชาได้แต่ทอดถอนใจมองตามผู้ชายคนเดียวแน่นิ่ง จนลับไปกับมุมตึก เย็นวันนั้น พันตำรวจโทอรุณกับคุณนายฤดีได้จัดเลี้ยงขอบคุณคุณนายสายใจและรองผู้กำกับทม เนื่องในโอกาสที่ฤดีพ้นข้อหาฆ่านายแก้ว เหตุเกิดที่บ้านเวียงสาหรือจุดปัจจุบันเป็นบ้านใหม่ราตรี เหล้าชีวัสถูกเปิดอาหารจีนอย่างดีสั่งจากโรงแรมใหญ่ทั้งสี่เริ่มดื่มกินกันอย่างได้ที่คุยกันขโมงโฉงเฉงเพราะทมและอรุณเป็นนายตำรวจรุ่นเดียวกันแต่ทมไปไวกว่าหน่อยหนึ่ง เลยดีได้ข่าวว่าตอนนี้เหยื่อชิ้นโตกำลังจะเข้าปากอีกแล้วไม่ใช่เหรอ พันตำรวจโททมถามเมียเพื่อนทีเล่นทีจริง เหยื่ออะไรคะท่าน งั้นหมูก็แล้วกัน เรียกปลาซิวปลาสร้อยดีกว่าค่ะสายใจสอดตอนนี้อะไรกันปลาซิวปลาสร้อย ฉันรู้นะว่าเธอกำลังเชียร์เสียจวบเต็มที่เพื่อซื้อที่ดินติดวัดคุณาราม ทางไปอำเภอแม่จางทั้งหมดห้าไร่เธอฟันไม่ต่ำกว่าสามล้าน และดีปฏิเสธสามแสนจะได้หรือไม่ ครูเทวันตั้งราคาไว้สูงลิบแบบไม่อยากจะขาย อาเซียประจบเขาเคี่ยวเกินไป เขาจะเอาไปทำอะไรของเขานะ ทำบ้านพักส่วนตัวมั้ง เห็นบอกว่าต้องการที่สงบสงบนอกเมืองไปหน่อย จะสร้างดอยกับน้ำตกจำลองให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ บริสุทธิ์เลย ไอ้คนเป็นกระตังนี่คิดอะไรทำก็ทำได้ดังใจไปหมด ไอ้เราจะเปลี่ยนรถสักคันคิดแล้วคิดอีก ติดตะละลิตะละลิติดติด ติดตะละลิตะละลิติดติด ใครโทรมาอีกนะเนี่ย ทั้งวัน ฤดีบ่นทันทีแต่ก็หันไปคว้ามือถือที่โต๊ะข้าง ฮัลโหล คุณนายฤดีใช่ไหมคะใช่ค่ะขอโทษจากไหนคะ ดิฉันชื่อจิตรามาจากกรุงเทพ แต่ก็เป็นคนพื้นเพที่นี่มาก่อน ดิฉันไปที่ที่ดินจังหวัด เจ้าที่บอกว่าคุณนายมีที่ดินจะขายไม่ใช่เหรอคะ ฤดียิ้มออกมาได้มีค่ะคุณคุณจิตตาค่ะ ต้องการซีกเท่าไหร่คะบริเวณใด กรุณาบอกชัดเจนด้วยฉันมีอยู่หลายที่ ฉันต้องการสักสี่ห้าไร่แต่เดี๋ยวไปทางแม่จาง ดิฉันจะสร้างคลังเก็บสินค้าจากกรุงเทพค่ะเป็นจำพวกกระเบื้องและสุขภัณฑ์ต่างๆอ๋อ งั้นมีพอดีเลยค่ะติดวัดคุณารามติดถนนใหญ่ไปอำเภอแม่จาง คุณจิตราพอจะนึกออกไหมคะอ๋อนึกออกค่ะผ่านไปผ่านมาบ่อยๆดูมันจะมีกระท่อมชาวบ้านปลูกอยู่หลังหนึ่งนี่คะโอ๊ย ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะฉันสั่งรื้อไปแล้วไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะ งั้นก็ดีดิฉันไม่ชอบมีปัญหากับชาวบ้าน เรื่องเล็กน้อยค่ะตอนนี้ราบเรียบเป็นหน้ากองไปแล้ว ไม่ทราบว่าจะมีปัญหากับวัดหรือไม่ เพื่อนโดนมาทีแล้วไปซื้อที่ติดวัด มีปัญหาเรื่องเขตวัดเรื่องเรื่องกว่าจะจบลงได้หมดเงินหมดทองไปเยอะเสียเวลาด้วย คุณวางใจได้ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งนั้นฉันรับรองเอางี้ไหมคะพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าเราพบกันที่หน้าวัดคุณารามและดูที่เสียเลย ราคาค่อยตกลงว่ากันอีกทีหนึ่ง พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าเหรอคะอืม ดิฉันไม่ว่างพอดีแต่ส่งผู้จัดการบริษัทไปดูจะได้ไหมคะได้ค่ะถามอีกนิดคะเชิญเลยค่ะ ทางเวสาคุณนายพอจะมีไหมฉันต้องการที่ทางโน้นอยู่อีกสักแปลงใหญ่ๆจะสร้างโรงงานเครื่องกระป๋อง ไม่มีค่ะ คุณนายพอจะแนะนำได้ไหมว่าจะไปติดต่อใคร แนะนำให้ไม่ได้หรอกค่ะเพราะเกิดคนที่แนะนำไปทำอะไรไม่เหมาะสมไม่ควรต่อคุณ จะเสียหายมาถึงดิฉัน ในฐานะคนแนะนำเอางี้ค่ะ ฉันขอเบอร์โทรคุณแล้วฉันจะไปเวียงสาตอนเย็นๆวันมะรืนฉันจะแจ้งให้ทราบ ได้ค่ะ ได้ดีรีบจดเบอร์โทรศัพท์อย่างฉับไว ระวางมือถือลงที่เดิมเข้ามาร่วมดื่มกินดังเดิม ไง หมูจะเข้าปากอีกรายแล้วเหรอคะ แบ่งฉันบ้างสิกินคนเดียวเดี๋ยวท้องแตกตายนะ สายใจรีบแย่ คุณนายก็หมูหมาที่ไหนกัน คนไล่กัดโทรมาไม่มีอะไรนะดื่มดีกว่าเชิญท่านรองเชิญคุณนายเต็มที่เลยเดี๋ยวเราไปต่อ หาที่ฟังเพลงเพราะๆที่ไหนสักแห่งนะคุณพี่ หันไปทางสามีตามใจเซ จากนั้น คนที่สี่ ก็ดื่มกินกันจนชีวัตหมดขวด ต่างก็ลุกไปเพื่อไปต่อข้างนอกตามคำชวนของฤดีณห้องอาหารจิตราโรงแรมพญาเวียงใต้ ราตรีศรีจันทร์วางโทรศัพท์มือถือไว้ข้างๆแก้วน้ำผลไม้ ครุ่นคิดหนัก เสียงเพลงพลิ้วแผ่วจากดนตรีสดๆก็ยังคงบรรเลงเพลงไปเรื่อยๆ ทว่าราตรีกลับไม่ได้สนใจดนตรีเพราะนักร้องเสียงใสนั้นเลยกลับคิดหาวิธี เฮ้ย เป็นแต่ว่า ในที่สุดเราก็รู้ว่าคนที่สั่งการให้นายมุยนายขุนทองและอีกคนไม่รู้เป็นใครเผาบ้านพี่นิ่มและเตะนายจ่าผัวพี่นิ่มจนตายคาตีน เราจะมีวิธีใด ให้รู้ว่าวายร้ายทั้งสามอยู่ที่ไหน และคนที่เป็นหัวซึ่งมีหนวดเขาเป็นใคร จะโทรไปปรึกษาคุณประจวบดีไหมเนี่ยอย่าเลยดีกว่าเขามีงานมาก งานนี้เราตั้งใจหาประสบการณ์เอง มันน่าจะมีที่ปรึกษาสักคนโทรไปปรึกษาเลิศชัยในประจำบริษัทดีไหมเนี่ย ราตรี รีบคว้ามือถือขึ้น กดหมายเลขไปยังบ้านพักของทนายหนุ่มพูดคุยผู้มารับสายสักครู่ก็วางมือถือลง เพราะคนที่บ้านพักบอกว่าทนายเลิศชัยไปพบลูกความยังไม่กลับ ไม่รู้ไปพบที่ใด หล่อน ยอมรับว่าประสบการณ์ทุกอย่างทุกด้านยังอ่อนอยู่มากแต่หล่อนก็ยังไม่ย่อท้อ ถือว่าความรู้และประสบการณ์อาจเปลี่ยนทางกันหมด ถ้ามี คนคนนั้นมีความมานะพยายามและมีความตั้งใจจริงในงานงานนั้น จะดีต้องมีครูและมีครูที่ดีด้วย ขณะที่ราตรี กำลังวาวุ่นคุ้นคิดอยู่นั้น ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อมีเสียงเรียกเบาๆข้างหลังคุณราตรี หันเข้าไปที่อ้าวอานนท์ รัฐศาสตร์บัณฑิตร่างสูงยืนเด่นถามเบาๆครับผมคุณราตรี มารอคุณประจวบเหรอครับเปล่าฉันมาคนเดียวคุณล่ะ ผมนัดยุทธกับสถิตที่นี่แต่ผมมาก่อนเวลานัดอยู่บ้านเขาร้อนที่นั่ง ราตรีไม่ต่อความยาวเรื่องเขาร้อนที่นั่ง กลับเอ่ยเสียงเป็นปกติว่าถ้าไม่คิดอะไรเชิญนั่งรอเพื่อนคุณที่โต๊ะฉันก็ได้นี่ อานนท์ไม่ฟังเสียงขยับเข้ามานั่งเก้าอี้ตรงข้ามหล่อนยื่นหน้าถาม คำว่าคิดอะไรหมายถึงอะไรผมใคร่รู้ หล่อนจ้องหน้าเขาโดยไม่ยอมหลบสายตาเช่นว่าไม่คิดที่จะกลัวคนอื่นแอบค่อนแคะนินทาว่านั่งกับหญิงต้องห้ามอย่างฉัน หรือไม่ก็กลัวใครจะคาบข่าวไปบอกแฟนคุณเป็นต้น เขาผ่อนลมหายใจ นึกว่าจะมีอะไรพิเศษไปกว่านี้ ที่จริงแล้วผมกลับคิดงี้ กลัวคนของคุณราตรีที่อารักขาแถวๆนี้ที่จับผมโยนออกมาจากห้องอาหารที่นี่เสียอีก ฉันไปไหนมาไหนไม่เคยมีบอดี้การ์ดแต่เรื่องคนขับรถกำลังหาเพราะไม่กี่วันนี้ จะต้องออกลุยหาเสียงหาเสียง ใช่ คุณอย่าทำหน้าแบบนั้นสิ ฉันไม่ได้สมัครหรอกเพียงแต่ช่วยหาเสียงให้กับคนของคุณประจวบ ซึ่งส่งลงเกือบเต็มพื้นที่สจใช่ไหมครับก็จะมีอะไรเสกระยะนี้ คุณดื่มอะไรดี ผมขอน้ำส้มคั้นครับไม่ดื่มเบียร์เหรอ ผมไม่ชอบพวกมีแอลกอฮอล์ราตรีกวักมือ บริกรชายเข้ามา หล่อนสั่งน้ำส้มคั้นซึ่งบริกรหันไปมองหน้าอานนท์ด้วยความแปลกใจคงจะว่าในใจผู้ชายหาอะไรวะดื่มน้ำส้มคั้นตัวเท่าควายด้วย แล้วตอนนี้คุณทำอะไรอยู่นะหมายถึงอาชีพการงาน ออกพื้นที่ทุกระยะครับ เป็นคำศัพท์แสงที่แปลกหูสำหรับหล่อนยิ่งนะพื้นที่อะไร อานนท์ลังเลนิดนึงอืมจะบอกไงดีนะ ผมไม่แน่ใจว่าคุณราตรีจะหัวเราะเยาะผมกับพวกหรือเปล่าเอ๊ะ ทำไมต้องหัวเราะเยาะพวกคุณด้วยคือมันพูดยากนะครับเพราะพวกผมมันใช้ระบบเลือกตั้งเกียรติระบบแต่งตั้ง ก็เลยออกพื้นที่ให้มากๆเข้าไว้ ราตรียิ่งฉงนคำพูดของอานนท์หนักเข้าไปอีกแต่ไม่สนใจมากและคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยได้ยินคำพูดชนีที่ไหน งั้นบอกมันตามตรงเสียทีสิพื้นที่อะไร พื้นที่หาเสียงไงครับพื้นที่หาเสียง ใช่ครับผมกับพวกออกพื้นที่หาเสียงมาสมัยยังเรียนปีสุดท้าย อย่างที่คุณราตรีพบเห็นพวกผมที่หมู่บ้านเวียงสา หรือเวลานี้เปลี่ยนเป็นบ้านใหม่ราตรีโดยเอาชื่อคุณราตรีใส่เป็นเกียรติของหมู่บ้าน ที่คุณมอบให้พวกเขาไงล่ะครับ แปลว่าพวกคุณจะสมัครสสในงวดหน้านี้ ครับ ผมไม่อยากคุยเรื่องนี้เลยทำไม อายฉันงั้นเหรอ ก็ไม่เชิงอายครับแต่ใจชักฝ่อยังไงบอกไม่ถูก บริกรเสิร์ฟน้ำส้มคั้น เชิญค่ะ ราตรีบอก เห็นว่าอานนท์ดูดน้ำส้มคั้นแล้วเงยหน้าขึ้นอีกจึงเอ่ยทันทีอานนท์ฉันขอร้องคุณอย่าง อย่าใช้คำพูดคลุมเครือได้ไหม ฉันชอบคำพูดตรงไปตรงมา พื้นเพฉันคนบ้านนอกมาก่อน บอกการตามตรงอย่างนี้แหละส่วนเรื่องการเรียนนั้นฉันเพิ่งเรียนปีสองในขณะที่คุณจบไปนั่นแหละ คุณราตรีเรียนรัฐศาสตร์ ค่ะ มหาลัยเปิดปีที่สองแต่ก็สอบได้หลายหน่วยกิตแล้วโอเคนะพูดอะไรอย่ากำกวม ผ่าตรงๆมาเลยฉันชอบแบบนั้น ก็ได้ครับ ผมหาเสียงปูพื้นฐาน เพื่อจะลงสมัครสสงวดหน้าแต่ผมกับพวกจะไม่ใช้เงินซื้อเสียงเด็ดขาด ที่ผมอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ก็เพราะว่า สามีคุณราตรีเป็นวิปใหญ่สองจังหวัดภาคเหนือใช้เงินซื้อเสียงทั้งนั้น เมื่อผมไม่ใช้เงินซื้อเสียง ย่อมจะเสียเปรียบสามีคุณราตรีมาก ผมเลยอึดอัดมากที่จะพูดกับคุณเรื่องนี้ คราวนี้ผ่าตรงๆไหมล่ะ ราตรีถึงกับอึ้งไปเหมือนกันแต่ก็รีบถามคุณรู้ได้ยังไงว่าสสที่คุณประจบส่งลงนั่นน่ะซื้อเสียง ผมลงพื้นที่มาตลอดเวลาสองปี ผมสอบเอาความจากชาวบ้านปรากฏว่าเป็นความจริงที่สุดครับ ถ้าไม่เชื่อคุณราตรีก็ถามชาวบ้านดูเองเดี๋ยวจะหาว่าผมใส่ความอีก ซื้อเสียงเนี่ยเขาได้คะแนนจัดตั้งงั้นเหรอครับ ส่วนหาเสียงอย่างพวกผมถ้าได้ก็เท่ากับเป็นคะแนนเลือกตั้ง จัดตั้งกับเลือกตั้งดีเร็วอย่างไร หล่อนถามอย่างใส่ใจยิ่ง เลือกตั้งถือคะแนนนิยมในตัวผู้สมัครอย่างแท้จริงแสดงว่าผู้สมัครคนนั้นมีความดีพร้อมประชาชนศรัทธาเลื่อมใส ส่วนคะแนนจัดตั้งก็ซื้อเสียงเอา พอได้แล้วก็จะไปถอนทุนคืนในสภา สสซื้อเสียงส่วนใหญ่แล้ว ไม่มีอุดมการณ์หรอกครับเป็นพวกที่เข้าไปพิทักษ์ผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้อง ไม่ได้เข้าไปทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรสมชื่อหรอก ในต่างประเทศไม่ค่อยมีแต่เมืองไทยเราอื้อเลยครับอืม เราคุยกับอานนท์ด้วยระยะเวลาอันสั้น แต่ได้ ได้ความรู้ที่มีคุณค่ายิ่งนัก การเมืองเป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาอีกเยอะแยะ คนคนนี้กับคนพวกนี้อีกสองคน มีอุดมการณ์ทางการเมืองแน่นอนเราต้องการคนดีๆแบบนี้ นี่มือถือส่วนตัวฉันคุณเป็นอะไรกดรหัสตามนี้ ยื่นส่งนามบัตรให้ อานนท์รับมากล่าวเบาๆขอบคุณครับคุณราตรีสนใจเรื่องการเมืองไหมครับงั้นงั้น เออนี่ฉันอยากจะปรึกษาคุณ ไม่ทราบพอจะมีเวลา แต่ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะ เรื่องอะไรผมให้คำปรึกษาได้ครับถ้ารู้นะ ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้จะให้คำปรึกษาได้อย่างไร เชิญคุณราตรีว่ามาเลยครับ ฉันจะตั้งสำนักงานรับเรื่องราวร้องทุกข์ของชาวบ้านทุกเรื่องราววันก่อน มีสามพ่อแม่ลูกไปร้องทุกข์ ถูกเจ้าของที่ปลุกขึ้นมาแต่เช้าและเผากระท่อม สามพ่อแม่ลูกได้ไปอาศัยอยู่ใต้ถุนกุฏิเจ้าวาดวัดคุณาราม ตอนนี้ฉันช่วยแม่กับลูกไว้แล้วแต่พ่อคงตายแล้วถูกเตะจนตาย ฉันสืบทราบมาเมื่อกี้คุณนายฤดีเป็นคนสั่งกระทำ ราตรี บอกวิธีการที่หลอกโทรศัพท์ถามฤดีให้อานนท์ฟังจนหมดสิ้น ตบท้ายได้ว่ามาถึงตรงนี้แล้ว ฉันกลับมืดแปดด้าน ไม่รู้จะหาวิธีการเช่นไร ใครจะรู้ว่าสามเวลานั้นอยู่ที่ไหน แล้วเจ้าที่เป็นหัวหน้าที่มีหนวดนั่นน่ะ เป็นใคร งั้นผมจะลองทำตามแผนผมดู คุณราตรีต้องทำใจนะครับถ้าแผนผมไม่เป็นลบไม่เป็นพาย ดวงตาสวยเบิกกว้างขึ้น ไม่ว่าหรอกว่าแต่คุณจะทำอะไรบอกมาสิ ผมขอคุณราตรีกดรหัสมือถือของคุณราตรีอีกครั้งไม่ต้องพูดอะไรผมจะพูดเอง ราตรีแม้จะงุนงงที่เขาบอก แต่ก็คว้ามือถือมาจัดการตามที่อานนท์บอก พอมีสัญญาณดังขึ้นหล่อนยื่นส่งให้ทันที อานนท์เอามือถือมาแนบหู ฮัลโหลคุณนายเหรอครับผมคุณทองครับ นิ่งฟัง เปล่าครับผมอยู่ที่บ้าน มีคนมาบอกผมว่าไอ้จ่าที่คุณนายสั่งให้ผมไปจัดการนะเวลานี้มีคนพบศพมาแล้ว นิ่งฟังเอง ครับ ผมอยากทราบว่าไอ้มุยกับน้องลูกพี่ผมอยู่ที่ไหนเวลานี้ คุณนายใช้ไปไหนหรือเปล่าผมจะได้ตามไปถูกคราวนี้นิ่งฟังนานทีเดียว อดีตช่างทำผมพูดใฝ่รู้เรื่องการเมืองเบิกตากว้าง และนึกทึ่งที่อานนท์ใช้แผนซ้อนแผนถ้าโชคดีเข้าล็อกก็คงได้รู้ว่าพวกมันเป็นใครอยู่ที่ไหนถ้าไม่เข้าล็อกก็คงมืดมนต่อไป แต่ที่แน่ๆหล่อนได้ประสบการณ์อีกแง่มุมของความจริง ครับครับสวัสดีครับผมจะทำตามที่คุณนายสั่งทุกอย่างวางใจได้แล้วครับคุณนายเรื่องนี้จะไม่ถึงตัวคุณนายเด็ดขาด ผมเอาหัวเป็นประกันเลย เมื่อกล่าวคำสวัสดีแล้วอานนท์รีบยื่นมือถือให้ราตรีหล่อนกดโฟนพร้อมทั้งเก็บเสาอากาศให้สั้นเป็นปกติ ว่าไงบ้างคะโชคเข้าข้างครับแต่ผมขอถามคุณฤดีก่อน เมื่อรู้อะไรอะไรตามที่อยากจะรู้แล้วจะทำไงต่อไปครับ ดำเนินการให้ถึงที่สุด ถ้างั้นถึงตัวคุณนรดีในฐานะจ้างวานฆ่าผู้อื่นนะครับ ไม่รู้ละคุณบอกมาสิอานนท์ คุณนรดีสั่งจัดการกับนายจ่าและบ้านของนายจ่าจริง ตอนนี้ไอ้มวยไอ้แสงกลับไปอำเภอเวียงรอง พักอยู่ที่นายแก่นพี่นายแก้วที่ถูกคุณนรดียิงตายเขานั่นแหละ เจ้าคนมีเขาคือนายแสงหรืออานนท์ใช่ครับ คุณนรดีบอกเป็นในจะให้ดี ต้องไปที่เวียงสาร้านขายลาบแก่นพจนาสิครับ อานนท์บอกในที่สุด